สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวนะครับกับ NJ นะครับตัวนี้น้ำส้มมันจะเป็นเขาเขียนว่าน้ำส้มคั้นพร้อมเกล็ดส้มรวม 99.98% บวกกับ steviol glycoside 0.01% คือแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสตรอเบอรี่นะครับเขาจะเขียนว่าเป็นน้ำสตรอเบอรี่พร้อมลูกสตรอเบอรี่ 99.98% เฮ้ยเกือบร้อยนะแล้วก็ผสมเหมือนกันนะครับ steviol glycoside 0.01% คือ 2 ตัวนี้ราคา 25 บาทนะครับนี่ 25 บาทนี่ 25 บาทซึ่งมันใกล้เคียงกับน้ำส้มคั้นและน้ำสตรอเบอรี่ 100% นะดังนั้นเนี่ยเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะครับว่ามันสู้ของจริงได้หรือเปล่าที่เราคั้นสดๆนะครับอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงโอเคของน้ำส้มคั้นมาส่วนประกอบก่อนนะของน้ำส้มคั้นนะครับส่วนประกอบสำคัญข้างล่างมันจะมีอีกนะว่าเป็นน้ำส้มคั้น 95% เกล็ดส้ม 4.98% และเกลือ 0.01% โอเคถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่ 74.98% ลูกสตรอเบอรี่ 25% เกลือ 0.01% โอเคมาเริ่มชิมกันเลย แกะเนี่ยมาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดคุณขายในราคา 25 บาทนะครับเราก็จะมีทางเลือกนะลืมเขย่า ระหว่างที่คั้นสดๆนะครับเพราะคั้นสดๆก็ 25 บาทเป็นขวดอย่างนี้ก็ 25 บาทเราลองชิมกันดูว่าให้มันจะเป็นยังไงกันบ้าง น้ำส้มเนี่ยครับนี่เห็นไหมสีก็เหมือนตึ๊ดนี่ครับเหมือนน้ำส้มทั่วไปนะก็ดูตามเนี่ยครับก็เห็นมีเกล็ดส้มอยู่นะคือดูข้างบนก็จะมีเกล็ดส้มแล้วก็เนื้อส้ม เนี่ยครับมีเกล็ดส้มทั่วๆไปแค่นั้นเองโอเคคราวนี้มาชิมรสดมกลิ่นก่อน ก็กลิ่นน้ำส้มคั้นธรรมดานะครับไม่ได้หอมอะไรมากโอเคชิมรสชาติ เอาตรงๆนะ มันก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าถามว่าคั้นสดๆเองดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดใครทำน้ำส้มคั้นสดๆกินเองนะครับไอ้เกล็ดส้มเนี่ยมันจะมีให้เยอะกว่านี้แต่ข้อดีก็คือมันได้รสส้มที่มันไม่หวานนะก็คือถ้าเกิดใครกินน้ำส้มคั้นเราจะรู้นะมันจะไม่ค่อยหวานมันเหมาะสำหรับคนไม่ชอบกินหวาน แต่ถ้าในราคา 25 บาทเท่ากันอ่ะก็ยังยืนยันนะครับว่า ของคั้นสดอร่อยกว่าแต่นี้ก็ถือว่าความสะดวกได้อยู่ โอเคครับคราวนี้มาชิมกับน้ำสตรอเบอรี่ เอ้ยลืมเขย่าก่อน โอเคคราวนี้เทลงไป โอ้โหมีลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะครับโอ้ลูกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ นี่เห็นไหมนี่ข้างบนจะเป็นลูกสตรอเบอรี่ลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับคราวนี้มาดมกลิ่น กลิ่นก็คือแบบน้ำสตรอเบอรี่แบบหอมๆใช้อยู่ได้นะคือตัวนี้ถ้าเกิดเทียบนะครับไอ้ส้มตัวนี้หอมแต่ไม่ได้หอมมากแต่เนี้ยเป็นน้ำสตรอเบอรี่ที่หอมมากก็คือด้วยความหอมเนี่ยพี่ท่านชอบตัวไหนมากกว่าพี่ท่านชอบตัวเป็นสตรอเบอรี่มากกว่าเพราะมีกลิ่นหอมมากกว่า โอเคคราวนี้มาชิมรสชาติ ก็ ใช้ได้อยู่ครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวลองกินกับเนื้อสตรอเบอรี่ ก็ถือว่าทำใช้ได้อยู่นะทั้งสองตัว แต่ถ้าเกิดพูดตรงๆนะ ก็ยังสู้คั้นสดไม่ได้ครับในราคา 25 บาทถ้าให้พี่อั้นเลือกนะพี่อั้นก็จะเลือก สั่งนะครับน้ำส้มคั้นสดๆ25 บาทน้ำสตรอเบอรี่คั้นแบบสดๆนะครับ25 บาทแต่ว่ารสชาติมันก็พอใช้ได้อยู่ว่าข้อดีมันคือไม่หวานเพราะถ้าเกิดเราซื้อน้ำส้มคั้นทั่วไปหรือว่าน้ำสตรอเบอรี่ทั่วไปก็ผสมน้ำตาลมันจะหวานแต่อันนี้มันดีคือมันไม่หวานกับรสชาติก็ถือว่าใช้ได้ก็คือ ถ้าเกิดในเรื่องความสะดวกอ่ะ คือถ้าเกิดใช้เลือกนะว่าไอ้ น้ำส้ม 100% นะถ้าเกิดวางในตามเซเว่นเนี่ยอันเลือกตัวนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนมีทางเลือกระหว่างว่าเฮ้ยตัวนี้25 บาทเซเว่นแล้วข้างหน้าเซเว่นมันเปิดคั้นสดๆ25 บาทเท่ากันเพื่อนเอาข้างหน้าเซเว่นที่มันคั้นสดๆดีกว่าเพราะมันได้รสชาติความสดมากกว่าแต่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นยี่ห้อใหม่ที่ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เพราะมีเนื้อส้มเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยเนื้อสตรอเบอรี่แล้วก็ ไอ้ส้มเนี่ยพูดตรงๆคือยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะเพราะว่าเกล็ดส้มน้อยไปพูดตรงเลยเกล็ดส้มน้อยไปดังนั้นจะไม่ค่อยผ่านถ้าเกิดเจอกับพวกมารีพวกอะไรที่มัน 100% แล้วใส่เกล็ดส้มเยอะๆตัวนี้ไม่ผ่านแต่ตัวเนี้ยสตรอเบอรี่พี่อันถือว่าให้ผ่านมากเพราะว่าเนี่ยได้เป็นลูกๆเลยอ่ะเห็นไหมได้เป็นลูกหลายลูกด้วยอันนี้ถ้าเกิดเทียบในท้องตลาดเนี่ยถ้าเกิดพี่อันให้เลือกนะระหว่างสองรสเนี้ยพี่อันเอาสตรอเบอรี่เพราะมันเนื้อเยอะกว่าแล้วก็รสชาติก็ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้ครับอย่างที่บอกถ้าเกิดมันเปิดคั้นข้างหน้าสดๆพี่อันก็เลือกกินสดๆโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ